สวัสดีครับพี่แป๊ะครับ วันนี้เป็นไงบ้างพี่พลาดแต่หัววันเลย
เด็กหยุดนานเนี่ย ครั้งแรกในชีวิตที่ต่อยกลางวัน
เออครั้งแรกเลย
ครั้งแรกไม่เคยต่อยเลยกลางวัน
อืม
ตั้งแต่เป็นนักมวยมา
ครับ
ขาดพักผ่อนมันน้อยไป
ก็
อืดด้วย
ที่ผ่านมาไม่ค่อยสม่ำเสมอเท่าไหร่
ใช่
ใช่ไหมพี่แป๊ะ
นี่ก็ห้าเดือน
อืม
ห้าเดือนต่อยไฟ
ครับแล้วต่อจากนี้อ่ะพี่พี่จะวางโปรแกรมยังไงให้กับชาญคิดบ้าง
เขาบอกเขาจะตั้งใจแล้วผมก็ว่าให้เขาหยุดสัก อาทิตย์หนึ่ง
ครับ
ซ้อมต่อ
อืม
เพราะว่ามาเอามาอยู่ฝั่งนี้แล้วก็คงได้ต่อยบ่อย
อืมก็คงจะได้ต่อยบ่อย
เพราะเขา ครับเพราะว่าป๋าเขาก็จัดรายการให้เขาก็ขึ้นรายการให้ตลอด
ๆครับ ครับผมแล้วน้ำหนักอะพี่ของชาญคิดเป็นไงตอนนี้
ก็น้ำหนักนี้ครับร้อยสามสิบสามเบ็ดสามสอง
อืม
ต่อยได้หมด
ครับก็ตอนนี้ได้เคลื่อนไหวแล้วก็น่าจะดีขึ้น
ครับ
นะครับถ้าวันนี้ไม่พลาดก็น่าจะได้ลุ้นมากกว่านี้นะพี่นะ
ก็คงจะต่อยดีกว่านี้เยอะครับ
ครับผม
มันมันไปพลาดโดนนับ
ครับผมอ่ะพี่แป๊ะบอกอะไรแฟนๆนิดนึงที่ติดตามเราอยู่ครับ
ก็ฝากแฟนคลับ แฟนมวยทุกคนนะครับก็ช่วยเชียร์และเป็นกำลังใจให้มวยค่ายผมทุกคนนะครับออกมาซ้อมออกมาเต็มที่ทุกคนครับ
ครับผมแล้วรณชัยอะพี่แป๊ะ
ตอนชัยเต็มนี้ก็แปดสิบแล้วครับ
เป็นไงบ้าง อืม คิดว่าจะแก้มือได้ไหม
ก็ โอ้แพ้ชนะมันมันเราได้ต่อยกับยอดมวยเราไม่ไปมุ่งจากจุดนั้นอยู่แล้วแต่เราไปเต็มที่แน่นอนครับ
ครับ อืมถือว่ารณชัยซ้อมดี
ซ้อมดี
นะครับอันนี้คุยกับชาญคิดหน่อยสวัสดีครับมิก
สวัสดีครับพี่
จำทางกลับบ้านได้ยังครับเนี่ย
<laughs> ได้ครับ
<laughs> แล้วไปไปพลาดยังไงมิกวันนี้ไปพลาดไง
โดนหมัดฮุกขวาฮุกซ้ายครับ
อ๋อฮุกซ้ายเป็นจังหวะที่เรากันไม่ทันเนาะ
กำลังเตะซ้ายพอดีเลย
อืมเตะซ้ายเฮ้ยแต่ว่า
ก็โดน
พอเราโดนนับไปเราก็เหมือนจะฟื้นขึ้นมาไวพอสมควรนะ
ฟื้นเลยครับ มันแค่แบบ
ร่างกายตอนนี้เป็นไงบ้าง
ปุ๊บแค่นั้นแล้วก็ตื่นเลย
อืมตื่นเลย
ครับ
ตอนนี้ร่างกายเป็นไงบ้างฮะ
ก็ดีขึ้นเรื่อยๆครับ
ดีขึ้นเรื่อยๆนะก็ได้เคลื่อนไหวแล้วเนาะอ่ะอยากจะบอกอะไรแฟนๆบ้าง
ครับ ก็ช่วยช่วยตามเป็นกำลังใจให้ผมเสมอนะครับ เพราะว่าผมก็จะพยายามต่อยให้ได้ทุกเดือน
ภาคนี้ไม่ไปไหนแล้วใช่ไหม
ครับผม
สัญญาแล้วนะ
หมดเรียนแล้วครับหมดเรียนแล้วครับ
เออ
<laughs> เรียนจบแล้วครับก็ขอบคุณ
เอฟซีเป็นพยานนะ
ขอบคุณวิทยาลัยพละอ่างทองมากครับ ขอบคุณอาจารย์ทุกท่านครับ
ครับเรียนจบแล้วเหรอ
ที่ทำให้ผมเรียนจบ
เออยินดีด้วย
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ครับผมครับ
โอนเข้าบัญชีได้นะครับ
<laughs>
เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่
ตอนนี้อยู่กับเพชรสุขุมวิทครับ
แล้วผมไป
นี่ครับ
เออ
ต้อยดีเซลน้อยชอธนสุการไฟนี้นี่ดูแล
เออ นะ เออต้องแก้ใหม่ต้องแก้ลำดีๆมวยกัน
เป็นไงบ้างพี่อั๋นวันนี้มวยเราในมุมมองพี่อั๋นยังโอเคไหม
ก็ ก็โอเคครับพี่แป๊ะก็พวกกัน
อืม
ต่อยก็ ไม่ได้เล่นอะไรกันเยอะแยะเพราะพี่แป๊ะพวกกันก็เด็กเขาซ้อมตลอดของผม
ครับ อืม ครับ
ของผมทุกตัวมั่นใจได้ไม่ว่าจะเป็นเพชรวสอนหรือว่าเพชรลุ่ง
ครับ
ของผมมั่นใจผม
อืม
เด็กแข็งแรงทุกคนปล่อยออกมาเพราะบอยบางนาเขาเข้ามาดูแลตอนนี้
อืม
เขา ให้เขาหมดแล้วทุกตัว
ครับ
เขาดูแลอยู่ก็เราไม่ต้องเหนื่อยแล้ว
ครับ
บอยบางนาแล้วก็เทรนเนอร์เดี๋ยวมีเทรนเนอร์เข้ามาอีกคนนึงก็มาคอยดูแลเด็กๆเรา
ครับ
ผมจะได้มีเวลาพักผ่อนแล้วผมเบื่อแล้ว
อืม <laughs> พี่อั๋นมวยเราวันเนี้ยถ้าไม่ได้นับคิดว่ายากไหม
ก็ต่อต่อไปผมมั่นใจนะเพราะว่าเด็กมันแข็งแรงอ่ะเขาขยันมากนะคนนี้ขยันที่สุดในค่ายเลยนะเขา
ครับ
ค่อนข้างจะนี่แต่ว่ามันยังอืดๆอยู่หยุดไปหลายเดือนพอจะได้ต่อยเราก็ยังไม่ได้ต่อยหยุดไปประมาณ
ครับ
สามสี่ เดือนมันอืดแล้วครั้งไฟหน้านี่ขอร้อยสามสิบเลย
อืม
อันนี้เราปล่อยปล่อยมาเราทีแรกอยากจะต่อยร้อยสามสองปล่อยปล่อยเขานี่
ครับ
ให้เขาได้ยืดก่อน
ครับได้เคลื่อนไหวละ
ตอนนี้ได้เคลื่อนไหวแล้วเขาก็ดีแล้ว ลูกพี่เขาบอยบางนาเขาให้อัดฉีดอยู่
ครับ อาอาชีพเท่าไหร่อ่ะ
เอามาครับมาหน่อย
อันนี้อาชีพเท่าไหร่
เนี่ยคุยครับ
สองหมื่นเอา
สองหมื่น
ไม่ได้หน่อยพี่ตูน
ลูกพี่เขาให้
แบ่งพี่เท่าไหร่
เดี๋ยวค่อยไปถ่ายรูปเอาเอาเลย
แล้วอ่ะนะ
เออแบบนี้เท่าไหร่นะ
เอาเลยเอาเอา คุยหน่อยบางติ๊บลุยไม่เลยพี่จับเอง
อ่ะเป็นไงบ้างน้องโอ้วันนี้ต้องบอกว่า
ขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับผม
แข็ง
ทำผลงานได้ดีมากวันนี้
วันนี้ทำครับ ครับผม
จุดเปลี่ยนอยู่ตรงไหนได้นับไหม
ในในนับยกสองครับผม
คิดว่าถ้าไม่ได้นับเกมจะเป็นแบบไหน
อ๋อ
ก็ยากยากอยู่ครับ
ยากไหม
ครับผม
พี่เขาแข็งอยู่
แข็งอยู่ครับ
ครับ
สภาพร่างกายเขาเป็นไง
เขาก็ยังยังห้าสิบห้าสิบเหมือนกันเลยครับเหมือนเหมือนเพราะว่าหยุดไปนานเหมือนกันใช่
อืมก็ก็ยังไม่เต็มทั้งคู่
ครับ
ก็ยังไม่เต็มทั้งคู่
เออ
ร่างกายสูสี
ลูกต่อยหมัดนี่เราซ้อมมาโดยเฉพาะเลยป่ะ
ครับผมฝึกมาหมัดครับ
อืม
จากเข่าก็เปลี่ยนเป็นหมัดบ้างครับผม
คือตอนนี้เนี่ยเราปรับสไตล์เป็น fighter เต็มตัวยังไง
ใช่ครับ
โอเคปรับเลย
ครับผม
ใครปรับให้เราอ่ะอยู่ค่าย
ก็ทั้ง
จันทูล
สองคนนี้นะครับผม
อายุเท่าไหร่ครับน้องปีนี้
ยิบครับปีนี้ปีเข้ายี่สิบสามครับ
โอ้ยี่สิบสามก็กำลังเต็มที่เลย
สาม คนที่ไหนครับเนี่ย
นครศรีครับ
นครศรีอยากจะบอกอะไรแฟนๆบ้าง
วันนี้ทำไม่เต็มที่เท่าไหร่ครับแต่ว่าก็ชนะได้ครับขอบคุณครับทุกแรงเชียร์ครับผมขอบคุณครับ
ครับไฟหน้าน้ำหนักเท่าไหร่ดี
ร้อยสามสิบครับผม
ร้อยสามสิบนะ
ร้อยสามสิบนะ
ครับผม
โอเคครับ
ไหนมันไหนมันไหนมันนี้มันมันไหนอ๋อมันนี้นะนี่มันนี้นะครับโอเค
ยินดีด้วยครับน้องยินดีด้วย
โอเคขอบคุณมาก